สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกุมลัคนากุมแล้วก็ราศีกุมค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปประจำวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม 2567 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า 2 สัปดาห์นี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายกันแม่หมอขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนของคุณแม่นะคะ ก็ใครที่ยังไม่มีของฝากของฝันนะคะ ให้คุณแม่ ช่องของแม่หมอนะคะ ก็จะมีน้ำหอมค่ะ กลิ่นมะลินะคะ หอมสดชื่นมากๆเลย สามารถใช้ แทนมะลิสดสำหรับบูชาพระได้นะ ฉีดห้องพระหิ้งพระได้เลยค่ะ หรือจะใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวก็ได้ก็จะได้หอมกลิ่นหอมมะลิชื่นใจนะคะ หอมหอมค่ะสดชื่นจริงๆ ความหอมระดับพรีเมียมที่คุณจับต้องได้นะคะ แล้วยังมีกลิ่นอื่นๆด้วยนะ แม่หมอจะแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิป แล้วก็มีสคริปต์ให้ท้ายคลิปด้วยนะคะ มีคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดกลิ่นอื่นๆท้ายคลิปด้วยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ฟังคำทำนายจบแล้ว รายละเอียดน้ำหอมอยู่ท้ายคลิปนะคะ ปะเราไปดูกันนะคะ เพื่อนๆชาวกุม พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะช่วงนี้ ห้าเหรียญนะคะ ห้าเหรียญ The Tower โอ้โห เกิดอะไรขึ้น แล้วก็ไพ่ The Magician นะคะ 9 ถ้วย แล้วก็ 7 ถ้วย คือจริงๆต้องบอกนะคะว่าในเรื่องของไพ่5เหรียญที่ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้บอกว่าคุณเนี่ยยากจน ยากลำบาก หรือแบบว่าโอ้โหแบบมีชีวิตที่ขัดสนขนาดนั้น แต่แม่หมอกำลังมองถึงคนที่กำลังทำธุรกิจ หรืออาจจะมีเงินเดือน หรืออาจจะมีแบบคือเงินน่ะมันไม่ได้แบบว่าไม่มีติดกระเป๋าแบบไม่มีเลย คือไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้เนี่ยมันเกิดภาวะวิกฤตอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในกิจการ หรือบางคนเนี่ยตกงานแบบไม่คาดคิดนะคะ แต่ก็มีความรู้มีความสามารถก็แค่บางทีก็แค่ตกงานอาจจะต้องหาอะไรใหม่ๆทำเท่านั้นเองนะคะ หรือบางคนเนี่ย ธุรกิจที่ทำอยู่เนี่ยเกิดภาวะวิกฤตคือออเดอร์ไม่มีหรือมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างที่อาจจะต้อง อัดโฆษณาหรือจะต้องลงทุนหรือจะต้องยิงแอดเพิ่มอะไรแบบนี้ค่ะ จนทำให้การหมุนเวียนการหมุนเงินเนี่ยขาดสภาพคล่อง นะรู้สึกว่าบางทีมันก็อาจจะมีติดขัดบ้างแค่นั้นเองเนาะเพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี้ย คือ ชีวิตของคนเราเนาะบางทีเนี่ยมันก็อาจจะเกิดเรื่องบางอย่างไม่คาดคิดเช่นบางทีได้เงินมามีเงินเยอะแยะแต่ก็มีเรื่องที่จะต้องสูญเสียหรือจ่ายไปในแบบที่ไม่ได้คาดคิดไม่ได้วางแผนเอาไว้ ก็อาจจะทำให้เกิดการหมุนเงินไม่ทันแต่เพื่อนๆชาวกุมคะพลังงานของคุณคุณได้ไพ่ The Magician เมื่อคุณจะเจออะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณรู้ว่าคุณสามารถจะผ่านวิกฤตนั้นไปได้เพราะคุณเก่งทั้งปัญญาคุณความคิดไอเดียสร้างสรรค์ หรืออะไรที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องผ่านไปได้ด้วยปัญญาของคุณนี่แหละทุกอย่างคุณสามารถสร้างสิ่งที่มหัศจรรย์ให้กับตัวของคุณได้ พลังงานของคุณนะต่อให้จะต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็แล้วแต่เช่นการหมุนเวียนแต่แม่หมอก็รู้สึกว่าคุณยังมีทุนสำรองอยู่บางทีอาจจะเป็นเงินเก็บอาจจะเป็นสิ่งของอาจจะเป็นคุณอาจจะซื้อ สินทรัพย์ไว้ซื้อบ้านมีตึกให้เช่ามีคอนโดให้เช่าหรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณได้ซื้อสะสมไว้เช่นทองคำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถเอาไปแปลเป็นเงินได้อาจจะต้องควักเนื้อตัวเองเขาเรียกว่าขาดทุนกำไรหรือเกิดอะไรขึ้นกับผลกำไรนั้นอะไรเงี้ยคุณหมุนกำไรนั้นมาเป็นต้นทุนใช่ไหมแล้วอีต้นทุนที่เอากำไรมาหมุนนะเอ้ยมันขาดสภาพคล่องอะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องไปดึงที่เก็บเนี่ยที่เก็บอยู่ที่มีอยู่เนี่ยมาบ้างเพื่อที่จะให้ทำให้ ธุรกิจของคุณไปต่อสานต่อนะคะเอาเป็นว่าในเรื่องของไพ่7ถ้วยเนี่ยสำหรับเพื่อนๆชาวกุมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่เบื้องหน้าคุณเอาเป็นว่าคุณรับมือไหวก็แล้วกันนะทุกเรื่องเลยคุณรับมือไหวไปต่อได้อย่างแน่นอนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะคะคุณเก่งค่ะแล้วคุณก็เป็นคนที่ฉลาดคุณกักตุน ข้าวสารอาหารแห้งไว้เรียบร้อยแล้วเกิดน้ำท่วมตุ้มขึ้นมาคุณไม่ตายหรอกนะคะมันก็แค่อาจจะลำบากในช่วงนั้นสักนิดหน่อยแต่คุณก็มีอาหารตุนแค่นั้นเอง ไปดูกันนะคะว่า2สัปดาห์นี้ คือต้องบอกเลยนะว่าสิ่งที่คุณเก็บไว้โอ้โหเยอะแยะมากมายนะคะ <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยบางทีเงินสดอาจจะขาดสภาพคล่องแต่เงินในบัญชีก็ยังมีเยอะนะคะ ราชาถือดาบค่ะ ไพ่ Strength นะคะ เด็กถือถ้วย แล้วก็จะเป็น9เหรียญ6ดาบ สถานการณ์ปัจจุบันของคุณนะหรือ2สัปดาห์เนี่ย2สัปดาห์สุดท้ายของ เดือนสิงหาคมเนี่ยคุณอยู่ได้สบายๆนะ แข็งแกร่งนะคะสู้อดทน อะไรก็แล้วแต่คุณรับมือไหวคุณรับมือได้สบายๆถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ถือว่าเป็นสิ่งใหม่ๆที่คุณจะต้องไปแก้ไขมันกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือความรู้นะที่เข้ามามันคือความรู้มันคือความผิดพลาดที่คุณจะต้องเข้าไปเรียนรู้แต่การเรียนรู้ครั้งนี้จะปรับให้คุณนั้นแก้ไขสถานการณ์นั้นได้และเขาเรียกว่าอุดรูอะอุดรูที่ผิดพลาดอุดจุดที่ผิดพลาดแก้ไขที่ สิ่งที่ผิดพลาด แล้วทุกอย่างในธุรกิจการงานหรือทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยมันจะ perfect มากๆ บางทีมันเหมือนอันจิ๊กซอว์เอามาต่อกันบางทีมันอาจจะมีแบบอันนั้นไม่สนิทตรงนี้ไม่สนิทมันก็มีรูรั่วเล็ก ๆ อย่างเงี้ยค่ะ แต่บางรูมันก็ใหญ่ใช่ไหมคะพอมาเจอรูใหญ่เข้ามันก็เฮ้ยมันก็เฮ้ยอันนี้มันหลุดออกไปมันหายออกไปมันอันนี้ได้ยังไงมันเสียหายได้อะไรที่เกิดความเสียหายคุณก็อาจจะต้องหาสาเหตุนั้นจนเจอ แล้วคุณก็เรียนรู้ที่จะแก้ไข แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปง่ายดายพอคุณจัดการแก้ไขแล้ว6ดาบหมายความว่าคุณจะผ่านสถานการณ์หรืออุปสรรคนั้นไปได้ เรื่อง5เหรียญกับ Tower ไปได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็จะสว่างไสวสำหรับคุณในภายภาคหน้านั่นเองค่ะ คือบางคนเนี่ย บางทีนะในกรณีนะไปซื้อตึกไว้ ตึกเนี้ยโอ้โหซื้อไว้นานแล้ว มันก็เก่าทรุดโทรมเนาะบางทีอาจจะคิดว่า โอ้โหมันควรจะขายได้แล้วมั้งเนี่ยก็บางทีคาดหวังกำไรเนาะว่าโอ้จะต้องมีกำไรเท่านู้นเท่านี้ แต่บางทีเนี่ย มันไม่ได้ราคาอย่างที่คุณคาดคิดแต่ สิ่งที่ คุณต้องคิดคือคุณอยู่มานานเท่าไหร่หรือคุณใช้ประโยชน์จากตึกเนี้ยมาขนาดไหนแล้วคุณได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเยอะแยะมากมายแล้วอะถ้าเกิดจะขายแบบว่าอะ อาจจะขาดทุนสักนิดนึงแต่ ผลกำไรที่ได้มาจากตึกหลังเนี้ยมันคือกำไรที่ได้มาเยอะแยะก็ขายมันไปเถอะแบบเนี้ยอาจจะไม่พึงพอใจ แต่ก็นะเอาเป็นว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกแค่นั้นเองนะ อ่ะ ไพ่อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกุมภ์บ้างคะ มีอะไรที่อยากจะบอกเพิ่มเติม แม่หมอก็จะอ่านเท่าที่ไพ่ขึ้นมานะ เท่าที่ไพ่ขึ้นมานะคะ Judgment 3 ดาบ ราชินี ไม้เท้า 7 ดาบ 6 เหรียญ2 สัปดาห์นี้ระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจด้วยนะคะ อย่าใจร้อนนะ เพราะว่าถ้าคุณใจร้อนเนี่ย คุณอาจจะเจอกับคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ของคุณ พิจารณาดีๆ จะให้ใครหยิบยืมในเรื่องของการเงินการทองใดๆก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณพิจารณาดีๆนะ คือคนที่ สมควรจะช่วยเหลือ ก็สมควรช่วย แต่คนที่บางครั้งเขาจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ เพื่อมาหลอกคุณหรือเปล่า อันนี้คุณก็ต้องพิจารณาดีๆนะคะ ก็พยายามอย่าใจร้อน พยายามควบคุมความรู้สึกควบคุมจิตใจดีๆ ก็แล้วกัน เพราะบางครั้ง มันอาจจะเป็นในเรื่องผลแห่งการกระทำด้วย สมมุตินะ ยิ่งคุณเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรดีนะจัดสรรปันส่วนในชีวิตเนี่ยดีๆเนี่ยสมมติว่าคุณมีเงินเก็บอยู่ แล้วคุณก็รู้สึกว่าไอ้เงินเก็บเนี่ย ถ้าเก็บไว้เฉยๆก็ไม่ได้มีดอกมีผลอะไรเนาะสมมติว่ามีคนมายืมตังคุณให้ดอกสักร้อยละ10 20ใดๆก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่า เอาไปปล่อยดอกก็ดีนะ แต่คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะเขาอาจจะไม่ได้ซื่อสัตย์ซื่อตรงบางครั้งเขาก็อาจจะเอาไปทั้งดอก <laughs> แล้วก็ทั้งต้นที่คุณจะไม่ได้คืนอันนี้ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้น ผลลัพธ์ในชีวิตของคุณจะสุขหรือทุกข์อยู่ที่คุณกำหนดเองอยู่ที่ใจของคุณว่า หนึ่งห้ามเกิดความโลภ นะห้ามเกิดความโลภช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของตรงนี้เป็นพิเศษนะคะเพราะว่าถ้าคุณพิจารณาตัวของคุณเองเนี่ย ตัวของคุณเนี่ยมั่นคงนะไม่ว่าจะเกิดภาวะใดๆขึ้นก็แล้วแต่มีผลกระทบใดๆก็แล้วแต่แต่พื้นฐานโดยรวมเนี่ยคุณหน้าที่การงานมั่นคงเพราะฉะนั้นอย่าไปกระทบกระเทือนกับคลังเก็บของคุณนอกจากตัวของคุณเองเนี่ย อาจจะต้องดึงเงินในคลังออกมาจะต้องอาจจะต้องขายทองสักก้อนนึงหรือเอารถไป จำอะไรนะไปไฟแนนซ์หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็อาจจะต้องเป็นเรื่องของคุณเองเพื่อเอามาหมุนสภาพคล่องเพราะคุณก็มีทรัพย์อยู่แต่บางทีอาจจะขาดสภาพคล่องในเรื่องของเงินสดเท่านั้นเองก็นี่คือสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของผลแห่งการกระทำที่จะย้อนกลับมาถ้าคุณตัดสินใจ ช่วยเหลือแล้วคุณเกิดโดนโกงขึ้นมา หรือคุณตัดสินใจปล่อยกู้แล้วคุณเกิดโดนโกงขึ้นมาอันนั้นก็เรื่องของผลแห่งการกระทำของคุณก็โทษใครไม่ได้นะคะชาวกุมอ่ะแม่หมอขอปิดท้ายให้คุณ3ใบกับไพ่สำรับนี้นะคะเดี๋ยวจะมาเปิด Oracle ให้คุณ3ใบค่ะ มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณอีกคะชาวกุม ไพ่ The Death นะคะ ไพ่พระฤาษีขอ3ใบนะ อ่ะ Hangman ช่วง2สัปดาห์นี้อาจจะได้ยินข่าวนะคะหรือได้ข่าวที่คุณจะต้องไปงานขาวดำคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นญาติผู้ใหญ่นะคะที่เจ็บไข้ได้ป่วยติดเตียงหรือเป็นโรคร้ายแรงหรือเป็นโรคอะไรที่รักษามานานแล้วเนี่ยอันนี้ก็ถ้ามีนะอันนี้ก็ต้องทำใจนะคะคุณอาจจะได้ถูกเชิญไปงานขาวดำหรือมีงานขาวดำเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั่นแหละค่ะนะก็ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนแต่บางคนก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะอ่ะโอเคค่ะ ไพ่ Oracle อยากบอกอะไรกับชาวกุมเอ่ย ถ้าเป็นตัวของคุณเองก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ออกกำลังกายบ้างนะ อย่าอยู่ในท่าเดิมนานๆค่ะ พลังงานของคุณนะ เกี่ยวข้องกับพลังงานของคุณต้องสร้างแรงบันดาลใจสร้างไฟในการทำงานต้องคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องมีพลังนะจริง ซึ่งคุณรู้ตัวอยู่แล้วว่า ถ้าคุณมองเห็นสิ่งที่คุณมีอยู่นั้น มันไม่ได้ทำให้คุณแย่แย่ขนาดนั้นนะ ชีวิตคุณไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เพิ่มพลังให้กับตัวเองนะคะ ก็บางสิ่งบางอย่างก็ต้องอดทน บางสิ่งบางอย่างก็ต้องอดกลั้น บางสิ่งบางอย่างก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นไปแล้ว คือจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของความอดทนเนี่ยมันเป็นเรื่องของความใจร้อนด้วยนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ใจร้อนคุณต้องรู้จักอดทนนะ อันนี้เป็นคำเตือนนะคะ จะส่งผลดีให้กับเพื่อนๆชาวกุมค่ะ บางครั้งก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันโฟลว์ไปตามสถานการณ์ ช่วงที่น้ำไหลมาคุณจะไปต้านแรงน้ำก็ไม่ได้ ช่วงที่ลมพายุมาคุณจะเอาสองมือคุณไปต้านพายุก็ไม่ได้ บางครั้งเราก็ต้องอยู่นิ่งๆ ให้บางสิ่งบางอย่างมันไหลไป แล้วเราก็ทำใจปล่อยวางยอมรับมัน เราจะได้ไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่เครียดด้วย โอเคนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเครียด มันก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพของคุณได้เช่นกัน ก็ถือว่า ไม่มีอะไรที่แย่นะคะ ไม่มีอะไรที่แย่ แค่คุณต้องปรับสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นปรับตัวให้ได้แค่นั้นเอง นึกถึงสิ่งที่มีอยู่คุณไม่ได้แย่นะคะ คนอื่นอาจจะแย่คุณอีกนะคะ ชาวกลุ่ม โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปนะ แล้วใครที่สนใจน้ำหอมของแม่หมอและนี่ก็คือช่วงเวลาแห่งความหอมค่ะ และนี่ก็คือช่วงเวลาแห่งความหอมของแม่หมอนั่นเองค่ะนะคะ น้ำหอมของแม่หมอนะ บอกได้เลยว่า the best นะคะ คือพรีเมียมจริงๆแล้วก็หอมละมุนมากๆเลยนะคะ คุ้มค่าค่ะ แล้วเป็นราคาที่คุณจับต้องได้ กลิ่นกุหลาบ 3 กลิ่นนะคะ กุหลาบแดง ขาวแล้วก็ชมพูเนี่ยนะจะเป็นกลิ่นกุหลาบซึ่งเสมือนคุณยืนอยู่ในดงกุหลาบเลยจริงๆนะ ความหอมของกุหลาบแดงเนี่ยก็คือจะเป็นความหอมที่มีเสน่ห์หอมติดทนนานมากๆ สีขาวก็จะให้กลิ่นหรือความรู้สึกเหมือนกลิ่นกายเราเนี่ยสะอาดมากๆเลย แต่ก็ยังคงความเป็นกุหลาบนะคะ สีชมพูก็จะให้กลิ่นสดใสน่ารักน่ากอด ก็ยังคงความเป็นกุหลาบเหมือนกัน ซึ่งจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ละกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นกุหลาบก็จริงนะ แต่มันก็จะไม่กลิ่นสัมผัสก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีขนาดอันนี้ขนาด 30 ml ในราคา 599 บาท อันนี้ก็จะเป็นขนาด 50 ml ในขวดนะคะ มนตราในดวงใจ ขวดละ 999 บาทนะคะ 50 ml นะ แล้วแม่หมอก็จะมีกลิ่นชาขาว ชาขาวเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า มันมีมนต์ขลังนะ มันสุขุมนุ่มลึก ให้พลังงาน ให้พลังเหมือนเรามีพลังมีเสน่ห์ สมมติว่าคุณจะไปออกเดทก็ได้นะ ไปสมัครงานหรือต้องใช้ไป พูดไปคุยไปเจรจากลิ่นนี้จะทำให้คุณรู้สึกมีพลัง แล้วมันเหมือนกับมันเป็นกลิ่นที่น่าค้นหามากๆ มันเป็นความหอมที่สุขุมนุ่มลึกจริงๆ คุณต้องพิสูจน์เองนะ ใน100 ml ในราคา 999 บาทค่ะ แล้วก็ไม้กฤษณานะคะ ไม้หอมกฤษณาเนี่ยเป็นกลิ่นผ่อนคลายบำบัดนะความเครียด อารมณ์ดี ฉีดห้อง ปลอกหมอนผ้าห่มที่นอน หรือคุณจะใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวก็ได้นะคะถ้าคุณเดินผ่านหรือใครเดินผ่านคุณเนี่ยเขาจะต้องถามว่าโอ้โหกลิ่นหอมมาจากไหนเนาะทำไมหอมละมุนแบบนี้ จะให้ความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ฉีดห้องเวลาทำงานเนี่ยก็รู้สึกผ่อนคลายคลายเครียดได้100 ml ค่ะในราคา 699 บาท และใครที่ชื่นชอบกลิ่นมะลินะคะ หรือแจสมินนะคะ เป็นพิเศษเนี่ย คุณจะได้ความหอมสดชื่นของมะลิแท้สดนะคะสดชื่นจริงๆนะใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวได้ ถ้าใครชื่นชอบเป็นพิเศษนะ แล้วก็ยังสามารถฉีดห้องพระได้ด้วยนะคะ ก็เหมือนเป็นบูชาพระไปด้วย ใช้แทนมะลิสดได้เลยค่ะ เพราะกลิ่นเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะคะ แล้วใครที่สนใจอยากจะสัมผัสทุกกลิ่นเลย 6 กลิ่นนะคะ แม่หมอก็จัดเซตไปให้แล้ว ขวดละ 10 ml 6 กลิ่นได้เลยค่ะ 1,199 บาท แต่คุณสามารถจัดเป็นเซต 3 กลิ่นได้นะ เริ่มต้นตั้งแต่ 3 กลิ่นได้เลยค่ะ ก็คือในราคา 599 บาท 4 กลิ่น 799 5 กลิ่น 999 นะคะ 6 กลิ่นก็บอกไปแล้วนะ 1,199 บาท ใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะคะ ที่ Line ID fin5696 หรือ fin5696 นั่นเองค่ะ ให้แอดมินบริการคุณแอดมินใจดีน่ารักรอตอบคำถามคุณอยู่นะคะ ใครอยากได้แบบไหนก็ทักทายพี่ที่แอดมินได้เลยค่ะ แม่หมอก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง โชคดีนะคะ ทั้งการเงินการทองความรักหน้าที่การงานนะคะ ก็อวยพรให้เพื่อนๆเนี่ยมีความสุขกันทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุน แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ หรือจะกด Super Thanks คอมเมนต์มาคุยกันแม่หมอก็ยินดีมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ